ทำปุ๋ย
ทำปุ๋ยจากอะไร
ใบก้ามปู
ใบก้ามปูทำปุ๋ยจากใบก้ามปูอะไรเอ่ย
ใบก้ามปูแห้ง
ใบก้ามปูแห้งทำไมจึงเลือกเป็นใบก้ามปู
เพราะว่ามันเยอะเพราะว่ามันย่อยสลายได้ง่ายมันย่อยสลายได้ง่าย
ย่อยสลายได้ง่าย แล้วก็อะไร
มันเยอะ
มันเยอะ แล้วก็อะไรอีก
และถ้าแล้วถ้ามันแบบยังไม่แห้งมากมันก็จะไปขโมยไนโตรเจน
จากอะไร
จากต้นไม้
จากต้นไม้อะไรคะ
มีแร่ธาตุคือไนโตรเจนที่เยอะ
โอเค แล้วทำไมเราจึงเลือกเอาใบก้ามปู
มีมากที่โรงเรียน
มีมากที่โรงเรียน
พบเจอได้ง่าย
พบเจอได้ง่าย
ถ้ามันหล่นสดๆจะไปแย่งแต่แร่ธาตุมีพิษเราก็เลยเอามันไปทำปุ๋ย
เอามันทำปุ๋ยดีกว่า
ถ้ามันเยอะเกินไปมันจะเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์
ของสัตว์มีพิษ
ถ้ามันเยอะการย่อยสลายมันก็จะนานไปยิ่งขึ้น
โอเคค่ะ
ใช้ให้ได้ประโยชน์
ใช้ประโยชน์นะคะ
และถ้าเราไม่เอาไปทำอย่างอื่นสิ่งของก็จะเต็มโรงเรียนจนเราไม่มีที่อยู่
จนเราไม่มีที่อยู่แล้วมันก็จะรกใช่ไหมคะ ซึ่งถ้ามันรกแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นอีก
มีสัตว์มีพิษ
ทำให้มีสัตว์มีพิษ โอเค
มีเชื้อโรคและมีเชื้อรา
มีเชื้อโรคและเชื้อรามีงู
เป็นที่อาศัยของสัตว์มีพิษและเชื้อโรคเป็นที่อาศัยอยู่ของสัตว์ค่ะ เราจะไม่รู้ก็ได้ว่าข้างใต้มีอะไร เพราะเราไม่ได้เห็นเพราะใบไม้หล่นปุ๊บอาจจะมีงูมีสัตว์น่ากลัวน่ากลัวที่เป็นพิษต่อเราอยู่ข้างใต้
ใช่ค่ะ แต่ทีนี้เราใช้แค่ใบก้ามปูอย่างเดียวไหมคะ
ไม่
ไม่เราใช้
ต้องใช้น้ำช่วยในการย่อยสลาย
ใช้น้ำในการช่วยสลายใช่ไหมคะ แต่เราใช้น้ำอะไรแทน
น้ำซาวข้าว
น้ำซาวข้าวทำไมจึงเลือกเป็นน้ำซาวข้าว พี่เนอร์
จะตอบเมื่อกี้ค่ะ
โอเคค่ะ
แร่ธาตุมันเยอะ
แร่ธาตุมันเยอะ
ไม่ทำให้ใบไม้ย่อยสลายได้ง่าย
โอเค
ไม่มีคนใช้ประโยชน์แล้ว
ทำไมล่ะ ก็ในเมื่อคนไม่ใช้ประโยชน์แล้วทำไมเราจึงเลือกมาใช้
เพราะว่ามันจะได้ใช้ประโยชน์
แล้วก็เพราะว่า เพราะว่าย่อยสลายช่วยให้ใบไม้ย่อยสลาย
โอเคครับ
เร่งการย่อยสลาย
เร่งการย่อยสลาย
ลืม
โอเคค่ะ
ให้แบบว่าลืมน้ำซาวข้าวเราไม่ได้เอามาใช้เราเอามาใช้เพราะว่าถ้าทิ้งไว้นานๆมันจะมีค่าเป็นกรด
น้ำซาวข้าวถ้าทิ้งไว้นานๆมันจะมีค่าเป็นกรดทำไมจึงกลายเป็นกรดได้ล่ะเพราะอะไร ไม่รู้
ตะกอน
มีตะกอนมีการหมักนะคะ เพราะว่าเขามีอะไร
มันอาจจะมันเป็นสะสมสารเคมีที่เราเอาไปใช้ในการทำอาจจะ
โอเคครับ
มันใช้เวลา
อะไรนะคะ
มันใช้เวลา
มันใช้เวลานานโอเค ครับ
ใช้น้ำประปา
ใช้น้ำประปาในตะกอนแต่ถ้าเราไม่มีน้ำซาวข้าว เราสามารถ
ใช้น้ำประปา
ใช้น้ำเปล่าแทนได้ใช่ไหม
ใช้น้ำย่อยได้
น้ำย่อยคืออะไร น้ำย่อยคืออะไร
น้ำย่อยคือน้ำที่เหลือจากการใช้อย่างอื่นน้ำ
เช่นอะไรบ้าง
ถูกผสมกับจุลินทรีย์
โอเคใช้น้ำอะไรบ้าง น้ำล้างมือ
น้ำล้างจาน
น้ำล้างจาน น้ำซักผ้า
น้ำล้างจาน
น้ำล้างจาน โอเค แต่ถ้าเราใช้พวกน้ำล้างจาน น้ำล้างจานและน้ำซักผ้าอย่างเงี้ย
มีสารเคมี
มันมีสารเคมีแสดงว่าปุ๋ยของเราใช่ มันก็จะมีสารเคมีลงไป
ยิ่งเป็น
แทนที่เขาจะไปเขาจะไปกัด
ที่เขาจะเป็น
ไปกัดใบไม้แทนที่เขาจะเป็นประโยชน์เขากลับเป็นอะไรให้กับ
โทษ
เป็นโทษ
ใช้น้ำหมักได้ที่มาจากมูลสัตว์
น้ำหมักจากมูลสัตว์นะคะจะได้มากกว่าเดิม
น้ำที่ผสมกับแต่ว่าผสมกับกากมะพร้าวและพอเราเอากากมะพร้าวออกเราก็ใช้น้ำได้
ได้ค่ะ ทีนี้ถ้าเราไม่ใช้น้ำซาวข้าว เราเอาน้ำซาวข้าวไปทิ้งจะเกิดอะไรขึ้น โอเคค่ะ
น้ำมันจะระเหยขึ้นไปเป็นเมฆแล้วตกสู่เรา
โอเคค่ะ พอเราเทลงไปใช่ไหมน้ำมันจะเกิดการหมักหมมแล้วทำให้มันเน่า
แล้วเวลามันระเหยขึ้นไปมันจะกลายเป็นปุ๋ย
โอ้
ถ้าเรา ถือเอาไปกรองอาจจะยังเสร็จ สกปรกทำให้เรา อาจมองใช้ได้
โอเคครับ
ดินและพื้นแถวนั้นอาจจะได้รับผลเสีย เพราะว่ามันจะตกตะกอนลงไปด้านล่าง
ด้านล่างของเขาคืออะไรคะ
เป็นดินกับหินค่ะ
เป็นดินกับหินใช่ไหมคะทำให้เกิดการ ดินเสียใช่ไหมคะเกิดการหมักหมม
บางทีอาจจะมีข้าวผสมอยู่ในน้ำข้างดินข้างในแต่เราไม่รู้และเผลอทิ้งลงไปพอเราหาขึ้นมาก็จะออกเป็นภาวะแบบใหม่
เป็นภาวะใหม่เป็นโรคใหม่ขึ้นมาใช่ไหมคะโอเค
ถ้าเราเทน้ำซาวข้าวลงดิน พอน้ำซาว ข้าวมันเปรียบเสมือน เป็นกรดพอมันโดนดินดินมันก็จะค่อยๆ
โอเค แต่ว่าถ้าเขาลงไป ในปริมาณที่พอดีใช่ไหมคะ หรือว่าเขาไปละลายกับน้ำมันจะกลายเป็นประโยชน์อยู่ใช่ไหม แต่ว่าถ้ามากเกินไปมันจะกลายเป็นอะไร
ผลเสีย
เป็นผลเสียทำให้เป็นกรดเกิดการหมักหมม มีเหม็นเป็นเชื้อโรคได้อีกใช่ไหม
อาจจะระเหยแล้วมันติดไปกับอากาศแล้วเราก็สูด
ถ้าเราสูดเข้าไปเกิดอะไรขึ้น
ตาย
อุ๊ยตายเลยเหรอ
ไม่ตาย เป็นหวัด
เดินเดินผ่านถังขยะ
เป็นหวัด
เหม็นเหม็นแล้วเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายเราพี่เดีย
เป็นอ้วก
เหม็นแล้วก็เป็นอ้วกได้
ป่วย
ป่วย
อาเจียนรู้สึกอยากออกจากที่นั้น
ใช่อ่ะ
รู้สึกเหมือนว่าแต่อ้วกแต่อ้วกแต่มันอ้วกไม่ลง
อ้วกไม่ลง
ไม่ใช่มัน
เหมือนกันเคยอ่ะพี่นิโน่
เวลากินข้าวแล้วเราจะกินไม่ลง
ใช่นะคะ เพราะว่าร่างกายของเรามันจะมีระบบใช่ไหมพอได้กลิ่นเหม็นๆปุ๊บเกิดอะไรขึ้นเลย
รู้สึกมา เป็นลมเป็นลม
โอ้เดี๋ยวเหม็นปุ๊บเป็นลมปั๊บเลยเออถ้าเพื่อนตดล่ะ
ในนี่คืออันตรายมากที่สุด
เหม็นจนจะอ้วก
เหม็นเหมือนว่ากินกำลังจะไปกินข้าวแล้วได้กินทุกอย่างแต่กินไม่ลงเห็นมันกินไม่ลงอ้วกจะ
อ่ะโอเคค่ะพี่พุทโธ
คอ
ขมคอเป็นการไงขมคอ
กินแอลกอฮอล์
ขมคอ
แต่เวลาเดินผ่านที่เรา
ค่ะ
มันเข้าปาก
แล้วขมคอรู้สึกอาการเป็นยังไง
อาการกินข้าวไม่ลง
โอ้
กินข้าวแล้วมันกินข้าวไม่ออก
หายใจไม่ออก
พอจะรู้สึก
เขากินแล้วขมอ่ะทีนี้
อยากจะอาเจียน
ได้ครับ ทีนี้นะครับแล้วเรารู้แล้วว่าทำไมเราจึงต้องเอาพวกใบก้ามปูมาใช้รวมถึงเอาน้ำซาวข้าวมาผสมกันใช่ไหมคะให้ได้เกิดเป็นปุ๋ยแต่เดี๋ยวเราจะได้ไปทำปุ๋ยน้ำปุ๋ยจุลินทรีย์อีกทีนึงนะ แต่ว่าตอนนี้คือเราจะเอาไว้ก่อน ขอถามขั้นตอนในการทำปุ๋ยหมักใบก้ามปู อุบไว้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 คุยกันในกลุ่ม เดี๋ยวจะให้แต่ละกลุ่มบอกเพื่อน ให้เวลา1 นาที ใครจะเป็นตัวแทน บอกว่าตอนที่เราทำปุ๋ยใบก้ามปูเราทำแบบไหนบ้าง คิดว่ามันเหมือนกันหรือไม่เหมือนกัน เหลือ 50 วิ 40 วิ ตกลงกันด้วยนะว่าคนนำเสนอ 30 วิ
ไม่เป็นไร
20 วิ
ให้เรา
โอ้โห เหลือ 20 วิ
ตัวแทนคนเดียว
คนเดียวคนเดียว จะช่วยเสริมก็ได้นะ 10 วิ
เขาบอก
รักแหละรักแหละ
สอง หนึ่ง
หมดเวลากลุ่มไหนกลุ่มแรก อ่ะหันหน้ามาค่ะยางยียาวปากกระเป๋ายิงโอเคค่ะ อ่ะพร้อม
ฟังเพื่อนนะว่าจะเหมือนกับเราหรือเปล่า
เออฟังนะว่าเขากับเราขั้นตอนจะหายไปหรือเปล่าขั้นตอนหายปุ๊บอยู่ที่กลุ่มตัวเองเลยว่าเขาออกมา หันหน้าโอ้ตัวตึงตัวตึงกรุงศรีค่ะยืนขึ้นค่ะตัวตึงกรุงศรียืนให้เวลาในการเอาอีกเหลือแค่10 นาทีนะ สั้นๆได้ในความกับขั้นตอนอ่ะ
ขั้นแรกเราก็ไปหาใบก้ามปูก่อนแล้วเราก็ตักใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้ แล้วเราก็เอาไปใส่ในภาชนะที่ว่างๆว่างๆนะคะแล้วก็เกลี่ยหน้าของใบไม้เกลี่ยพื้นใบไม้ที่เราเทแล้วเราก็เติมน้ำแล้วเราก็รอวันถึง2 วันแล้วเราก็เพิ่มใบก้ามปูแล้วพอเราเพิ่มเสร็จเราก็เกลี่ยหน้าของใบไม้ แล้วพอเราเกลี่ยหน้าดินแล้วพอเกลี่ยเสร็จแล้วก็เติมน้ำแล้วเราก็รอวันถึง2 วันค่ะ
ขอบคุณครับต่อไปค่ะกลุ่มที่สองเขาอุตส่าห์ขอยิงฉุบชนะชนะแต่ว่าแพ้นะอ่ะ
ได้ใช่ไหม
อ่ะหันหน้าหาเพื่อนจ้าเพื่อนฟังด้วยนะคะเอาเลยค่ะ
เอาใบก้ามปูใส่ในสิ่งที่ไม่รั่วหรือว่าสามารถเก็บใบไม้ได้ แล้วก็ไปใส่ที่ที่เราจะผสมดินผสมใบก้ามปูให้กลายเป็นปุ๋ย แล้วก็จากนั้นก็เกลี่ยหน้าดิน แล้วอ่ะก็เติมน้ำให้ชุ่ม แล้วถ้าบอกว่าเราอยากได้ปริมาณที่มากขึ้น เราก็ใส่ใบก้ามปูอีกแล้วเราก็ต้องรดน้ำให้ชุ่มกว่าเดิม เพื่อให้ช่วยในการย่อยสลาย
ลองคิดดูซิว่าเพื่อนเขาหลุดอะไรไปหรือเขาไม่ได้พูดอะไรอุ๊
เอา
ไม่ทันแล้วกลุ่มที่สามถ้ากับเปิดเผยให้กลุ่มนี้ฟังไหมเนี่ยอ่ะหันหน้าค่ะ มันเซกับนิวตันขอยิงฉุบเพราะว่ายกมือพร้อมกัน ยันยียาวปากกระเป๋ายิงเอาเหรออ๋ออันนี้ยกเหรอโอเคอ่ะยืนขึ้นยูพอดีกับนิวตันยันยียาวปากกระเป๋ายิง
เกี่ยวอะไร ไปเลยนีโน่ นีโน่ไปเลย
นีโน่มายืนที่ตรงนี้
ตั้นก็เดย
พูดภาษาได้ไหม ภาษาอีสาน อีสาน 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 อีสานเลย อีสานไม่เป็นเลย อีสาน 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 นีโน่เลย ให้นีโน่ นีโน่เขาไม่ได้ present บ้านเลย นีโน่เขามา
นีโน่ present
อ่ะ เชิญค่ะ
นีโน่
ตรงนั้นนะคะ แล้วหันหน้ามาหาเพื่อน
ตั้งนั่งเลย
จีบ อ่ะ เชิญค่ะ
อันนี้ก็เชิญ present
หนูก็ยืนกับนีโน่เลยก็ได้
ผิดไหมล่ะ ถ้าจะไม่
แต่ขออีกหนึ่งนะ
ตักใบก้ามปูใส่ดิน ขั้นตอนที่สอง คนให้เข้ากัน ใส่ อันดับที่สาม ใส่น้ำ เผื่อเป็นประมาณ 12 วัน ใส่ใบก้ามปูเพิ่ม ใส่น้ำมัน คนให้เข้ากัน
โอเคครับ อ่ะ ขอบคุณครับ เดี๋ยวมันไม่กล้าเนาะ โอเค อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เมื่อตัวเองบอกชนะแล้วอ่ะ แล้วไม่ได้เป่า เออ เลยครับ อ่ะ เชิญเลยค่ะ พี่คะ เชิญค่ะ อ่ะ หันหน้าหาเพื่อนค่ะ อ่ะ บอกเลยค่ะ ขั้นตอน
ขั้นตอนแรก ใส่ใบก้ามปูใส่
โอเคค่ะ ใช่ค่ะ มาหาเพื่อนค่ะเพื่อนมานั่งพูด เล่าเพื่อนฟังว่าจะเหมือนกันไหม
ขั้นตอนที่หนึ่ง นำใบก้ามปู ไปใส่ สิ่งที่เตรียมไว้ ขั้นตอนที่สอง ใส่น้ำซาวข้าวถ้าไม่มีให้ใส่น้ำเปล่า อุ๊ยพูดผิด ขั้นตอนที่ สองเกลี่ยใบก้ามปูให้เข้ากัน ขั้นตอนที่สามใส่น้ำหมักถ้าไม่มีให้ใส่น้ำเปล่า ขั้นตอนที่สี่ ระหว่าง ที่กำลังใส่น้ำซาวข้าวหรือน้ำเปล่า ให้ เอาจอบหรือเสียม ขุดใบไม้เพื่อให้ใบไม้ได้รับความชุ่มชื้นเท่ากัน หรือถ้าอยากใส่ ใบก้ามปูเพิ่ม ก็ต้องเกลี่ยให้เท่ากันก่อนถึงจะ ใส่น้ำ ข้าวแล้วระหว่าง นั้นต้องเกลี่ยใบไม้ เพื่อให้ได้รับความชุ่มชื้นเท่ากันด้วยค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะโอเคอ่ะเพราะฉะนั้นเรารู้ขั้นตอนและวิธีแล้วนะหนึ่งทำอะไรก่อน
ใส่ใบก้ามปูลงในภาชนะที่ไม่มี
ใส่ภาชนะอันที่สอง
สองก็เอาใบก้ามปูไปใส่ตรงที่เราจะผสม
อันที่สาม
เกลี่ย เกลี่ยให้มันเข้ากัน
อันที่สี่
เทน้ำใส่น้ำซาวข้าว
เทน้ำให้ อ่าโอเค
ถ้าไม่มีน้ำซาวข้าวใส่น้ำเปล่าค่ะ
โอเคอันที่ห้า หมดยัง
ขั้นตอนที่ห้า
เกลี่ยใบไม้ให้เข้ากันแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ใช่ไหมคะถ้าเป็นไปได้หาอะไรมาปิดด้วยเราจะได้เอาผ้ายางหรือว่าถุงดำไปครอบเอาไว้นั่นเอง
มันจะได้ไม่เผื่อมันจะระเหยขึ้นไปเยอะเกิน
โอเคค่ะเพราะฉะนั้นโอเคพร้อม
พร้อม
แยกพื้นที่
เย้
อากาศ
ฝากไว้ทำไม